สวัสดีเจ้า วันนี้เมนูบอนผามาบรรจบนะเจ้า อันนี้คือบอนผานะ บอนผาหรือบอนหวานนะเจ้า อันนี้อยู่ในแพร่ในป่านะเจ้า แต่ตอนนี้มันปลูกขายแล้วเนาะ มันก็เลยงามงามนะเจ้า วันนี้จะแกงบอนผาใส่แคบหมูนะเจ้า อ่าวิธีทำนี่ก็ต้องแม่มาเป็นคนทำนะเจ้า เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวรอแม่สักแป๊บหนึ่งนะเจ้า
มาถึงขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบแกงบอนผาเนาะ วัตถุดิบเราก็จะมีบอนผานะเจ้า หรือบอนหวานเนาะ เราก็จะมาลอกเปลือกออกนะเจ้า เปลือกมันกินบ่ได้มันเหนียวเนาะ ก็มาหั่นเป็นก้อมเป็นก้อมเนาะ อาหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล้างเนาะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะเจ้า จุดไฟตั้งเตาแล้วก็ อ่าตั้งให้ซึ้งก็เอาบอนลงไปนะเจ้า แล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้นะเจ้า เราก็จะนึ่งจนเปื่อยเนาะเจ้า อันนี้ก็เปื่อยดีแล้วเนาะ เปื่อยจนเละเลยนะเจ้าแกงบอนเนาะ อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามนะบอนที่เรานึ่งไว้เนาะ วัตถุดิบก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาเตรียมเครื่องนะเจ้า เอาข่านะเจ้า ข่าแก่เนาะมาฟักฟักอ่อนๆนะเจ้า ฟักฝอยๆเลยก็ได้ หรือจะใส่เป็น เป็นไอแผ่นเป็นแผ่นก็ได้นะ แล้วแต่คนมัก อันนี้เป็นมะขามเปียกนะเจ้า เราจะใส่ส้มมะขามเปียกเนาะ น้ำร้อนเทลงไป เดี๋ยวหน้าที่คนมะขามเปียกกันน่าจะเป็นอันเนาะ เป็นลูกมือนะเจ้า อันนี้แคบหมูนะเจ้า เราก็มาทุบๆหรือจะหั่นหั่นก็แล้วแต่นะเจ้า แล้วแต่ความถนัดเนาะ อันนี้มาเตรียมเครื่องแกงนะเจ้า แม่ใส่พริกแห้งป่นนะเจ้า เราบ่ตำเนาะ ตำมันเมินหน่อยนึง อ่ะแล้วก็ใส่กะปิลงไปช้อนพูนๆ ตามด้วยปลาฮ้านะเจ้า นะปรุงรสด้วยอะอย่างนี้เกลือนะเจ้า ใส่เกลือลงไป ปรุงรสด้วยผงนัวนะเจ้า ใส่พอประมาณเนาะ ตามด้วยชูรสนิดหน่อย เพิ่มรสชาติความนัวเนาะ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า แต่เดี๋ยวเราก็ตักพริกแกงไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหน้าเตาเลยเนาะ อันนี้ก็พริกแกงนะ เรามาตำมาโซะเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็เทใส่จานที่บอนที่เรานึ่งไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็มาหน้าเตาเลยเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันเนาะ น้ำมันร้อนแล้วกระเทียมลงไปนะเจ้า เจียวกระเทียมหอมดีแล้วก็เอาทั้งบอนทั้งเครื่องแกงนะเจ้า อ่า ลงไปโซะไปคนได้เลยนะ บอนมันเปื่อยนะเจ้า คนๆกำเดียวก็เละรวมกั๋นไปหมดเลยเจ้า แกงบอนนี่จะแหลวนะเจ้า แหลวแตวเลยล่ะ บอนผามันจะขาวนวลเนาะ อ่า คลุกเคล้าได้ที่แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะเจ้า ใส่กำน้อยเนาะ ใส่กำนักมันส้มแล้วมันจะแก้ยากนะเจ้า ถ้ามันยังจางส้มเนี่ยเราค่อยใส่เนาะ อันนี้ก็แคบหมูที่เราทุบๆตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไป จะใส่เป็นหนังหมูก็ได้นะเจ้า จะใส่เป็นตีนควาย อ่า ขาหมูก็ได้แล้วแต่เนาะ ไผมักเนาะ อันนี้ใส่เป็นแคบหมูนะเจ้า แกงบอนก็ใส่ได้หลายอย่างนะเจ้า เครื่องเคียงเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า กำเดียวก็จะไปเก็บบักแขว้งขมเนาะ แกงบอนนี่ต้องไอ้กับบักแขว้งขมหนึ่งจะเปิ้งเปิงเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้วรอไว้ก่อนนะเจ้า อันนี้ล่นไปเก็บบักแขว้งขมเนาะ บักแขว้งขมหรือมะแว้งขมนี่เป็นสมุนไพรเลยนะเจ้า เป็นยาแก้ไอเนาะ อันนี้ก็หน้าตาบักแขว้งขมนะเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งกินข้าวเนาะ กินข้าวสามป้อแม่ลูกนะเจ้า อ่า แกงบอนผาฮ้อนๆนะเจ้า จ้ำเข้าไปนะเจ้า กับบักแขว้งขมนะเจ้า ขบดังตุ๊บดังตับนะเจ้า มันขมกำแรกเนาะ แต่หวานในปากนะเจ้า บักแขว้งขม กับข้าวนึ่งเปิงเปิงนะเจ้า แม่กินข้าวสวยนะเจ้า คือแม่จะลดความอ้วนเนาะ ก็บังคับกินข้าวสวยนะเจ้า ส่วนป้อกินข้าวเหนียวนะเจ้า อันก็กินข้าวสวยกับแม่เนาะ เป็นเพื่อนแม่ อันนี้ก็กัดพริกไปตวยนะเจ้า เปิงเปิงแกงบอนกับบักแขว้งขมกับพริกดิบนะเจ้า ตอบแต๊บตอบแต๊บเลย อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครอบครัว Aunchasa พาเพลินด้วยนะเจ้า ฝากติดตามด้วยเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปด้วยแกงบอนผาเหมือนเดิมนะเจ้า